คุณนี่แหละทำอัศจรรย์อย่างที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ แล้วทำให้เป็นไปได้เพื่อคุณ
Amen.
เอเมน
Amen.
ในยอห์นบทที่ 16 นะครับ ข้อที่ 33 พระเยซูได้ตรัสเอาไว้ดังนี้ เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา อยากรู้ไหมครับเรื่องอะไรที่พระองค์บอกและทำให้เรามีสันติสุข นะ ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยากโอ้ฟังแล้วมีสันติสุขจังเลยนะ โอ้ยมีข่าวดีมาบอก ฟังแล้วมีความสุขแน่ ชีวิตเนี่ยคุณจะมีปัญหา <laughs> แต่อย่าหยุดอยู่แค่นี้ครับ แน่นอนพระเยซูตรัสเอาไว้แล้วนะครับ ในโลกนี้ท่านจะมีความทุกข์ยาก ความทุกข์ยากมันจะเข้ามาหาทุกคนอย่างแน่นอน ดังนั้นเราไม่สามารถอธิษฐานขอสิ่งที่พระองค์ไม่เคยสัญญาได้ เอเมน แล้วคุณไม่ต้องใช้ความเชื่ออย่างหนักให้ปัญหาเข้ามา มันเข้ามาแน่นอน เอเมน แต่ให้อ่านต่อไปนี่แหละที่จะทำให้เราชื่นใจได้นะครับ แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว ดีใจได้เลยนะครับ ถึงแม้คุณจะมีปัญหา แต่พระองค์ผู้ชนะโลก ชนะทุกปัญหาในโลกประทับอยู่ในคุณ ดังนั้นเวลาคุณประสบปัญหาคุณควรจะทำไง ร้องห่มร้องไห้ คร่ำครวญ บ่นต่อว่า ทุบกำแพง ต่อยกระจก เอาหัวโขกเสา นะ เตะหมา เอาน้ำร้อนราดแมว เวลาคุณประสบปัญหาคุณควรจะทำยังไง ชื่นใจ เพราะว่าคำตอบอยู่ข้างใน พระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือโลก ทุกปัญหาในโลกอยู่ในคุณแล้ว เอเมน ฮาเลลูยา
Hallelujah. Hallelujah.
ให้เราดูต่อนะครับ ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 9 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 9 รู้ไหมบางครั้งเนี่ย มารมันเก่งนะ มันรู้แหละว่าในฝ่ายวิญญาณเราเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ มันรู้ว่า ถ้าเราเพียงได้รู้ว่าข้างในเราเป็นยังไง เราจะฮึกเหิมขึ้นมา มันจะทำทุกอย่างที่ทำให้เราไม่เข้าไปดูว่าเราเป็นใครในพระคัมภีร์ แล้วมันจะให้เรามองแต่สถานการณ์ต่างๆ แล้วมันอาศัยสถานการณ์เหล่านี้แหละที่ทำให้เรา หดหู่ เราจะคิดว่าในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจฉันหรอก ปัญหาที่ฉันเจอเนี่ย ไม่มีใครเขามี เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ในโลกนี้ฉันปรึกษาใครไม่ได้ เขาก็หาว่าฉันเพ้อเจ้อ ฉันเนี่ยมันคนโชคร้าย ฉันมันประเภทแบบ1ในล้าน เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เธอไม่มีวันเข้าใจฉันหรอก ถ้าคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ อ่านข้อนี้ซะ เราจะอ่านกลางข้อเป็นต้นไปนะครับ พวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลก ก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกัน สิ่งที่คุณเจอคือสิ่งที่คนอื่นก็เจอ ปัญหาที่คุณมีคนอื่นก็มี เอเมน ดังนั้นทุกครั้งที่มันมีความทุกข์ยากลำบากเข้ามา บอกกับตัวเอง จิ๊บจ้อย เรื่องแบบนี้ใครๆก็เจอทั้งนั้น
Amen.
เขาเจอกันมาตั้ง 2,000 ปีแล้ว สมัยนั้นเนี่ยผู้เชื่อทุกคนก็มีปัญหาแบบนี้ แล้วพระเจ้าช่วยเขาช่วยกู้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นยาวนานมาถึง 2,000 ปีนี้แล้ว พระองค์ก็สามารถช่วยข้าพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน
Amen.
พระองค์รู้ลู่ทางที่จะช่วยได้ และพระองค์อยู่ภายในแล้ว ถึงแม้ในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจฉัน แต่พระองค์เข้าใจฉัน
Amen.
ถึงแม้ในโลกนี้ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาสัก 5 นาทีฟังฉันระบายความรู้สึก แต่พระองค์พร้อมตลอด 24 ชั่วโมงที่จะฟังทุกความรู้สึกของฉัน
Amen.
เอเมน คุณอาจจะระบายกับสามีหรือภรรยาคุณไม่ได้ด้วยซ้ำไป แต่คุณสามารถระบายกับพระองค์ได้ทุกเรื่อง
Amen.
บางครั้งนะครับ เราคิดว่าเราต้องพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น เวลาไปหาหมอหมอถามเป็นอะไรมา ไม่ได้เป็นอะไรมาในพระนามพระเยซูฉันหายแล้วแล้วมาทำไม หมอก็ถามก็บอกไปเลยว่าปวดตรงไหน ถามว่ามันทำลายความเชื่อไหม ไม่ทำลายความเชื่อ คุณจำเป็นต้องรับการบรรเทาเพื่อที่จิตของคุณจะได้มั่นคง แล้วก็ไปเปิดพระคัมภีร์อ่าน แล้วก็ใช้ความเชื่อต่อไปได้ เอเมน เหมือนกันนะครับ เวลาคุณมีปัญหาในจิตใจของคุณเนี่ย อย่าคิดว่าต้องมายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วหาคำพูดที่เหมาะสมที่สุด โอ้ข้าพระองค์สมบูรณ์แบบ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น คุณกำลังแบกปัญหานั้นอยู่ต่อไป พระคัมภีร์บอกว่าอะไรจงทูลเรื่องความปรารถนาทุกอย่างของท่าน พระเจ้าต้องการฟังทุกอย่าง ถ้าคุณอ่านดูแต่ละคนทุกคนระบายความรู้สึกกับพระองค์หมด ตั้งแต่ปฐมกาลยาวนานมาจนถึงวิวรณ์ เอเมน คุณสามารถระบายทุกสิ่งทุกอย่างกับพระเจ้าได้ พระเจ้าเป็นเพื่อนคุณ แต่หลังจากที่คุณระบายจนหมดแล้ว อย่าลืมครับ แทนที่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า คุณสามารถบอกกับหมอได้ หมอ ปวดตรงนี้ บริเวณนี้ แล้วเวลาหมอออกไปจากห้อง คุยกับพระเจ้า แต่ลูกเชื่อพระองค์ ว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูคริสต์ ลูกได้รับการรักษาแล้ว เอเมน หลังจากที่คุณระบายกับพระเจ้าว่าคุณหงุดหงิดหัวเสีย ปัญหามันเยอะเพียงไร ระบายหมด ทูลกับพระเจ้า แต่ ลูกเชื่อ พระวจนะของพระองค์ ว่าพระองค์ช่วยลูกให้พ้นจากปัญหานี้ได้ เอเมน
เอเมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เอาละครับแต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ เปาโลกล่าวว่าไงครับ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย คุณมีชัยชนะเพราะมีใครบางคนรักคุณอยู่ รู้ไหมมีใครรักคุณอยู่ รู้ไหมครับ
พระเยซู
พระเยซูคริสต์ มีใครรักคุณอยู่ซึ่งรักเท่ากับชีวิตของพระองค์เอง คุณสามารถกล่าวได้ว่าพระองค์ทรงรักคุณมากกว่าชีวิตของพระองค์เองด้วยซ้ำไป อย่างที่ผมบอกกับคุณแล้วนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า อาจจะมีบางคนยอมตายเพื่อคนดี แต่ไม่มีคนที่ยอมตายเพื่อคนชั่ว ถูกไหม ตอนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์เพื่อเราเราเป็นคนดีหรือเปล่า
ไม่ดี
วันนี้ หากมีคนหนึ่งกำลังตายอยู่ที่โรงพยาบาลเขาต้องการเลือดในกรุ๊ปที่คุณมี แล้วไม่มีใครบริจาคให้เขาเลยเพราะรู้ว่าเขาเป็นคนหนักแผ่นดิน และเลือดที่เขาต้องการคือปริมาณเลือดทั้งหมดที่คุณมี คุณจะบริจาคให้เขาไหม ฮะ ผมเป็นผมผมก็ไม่บริจาคให้ เพราะอะไรครับ
เพราะเราจะตายด้วย
เราไม่ได้รักเขาขนาดนั้น เราไม่ได้รักเขาเท่าชีวิตของเรา เราไม่ได้รักเขาขนาดยอมเสียชีวิตให้เขาได้ ถูกไหม การที่พระเยซูสละพระโลหิตทั้งหมดให้กับคุณเป็นเพราะอะไร พระองค์รักคุณมากขนาดนั้น
อาเมนฮาเลลูยา
พระองค์สละทั้งหมดเพื่อให้พระโลหิตของพระองค์อยู่ในชีวิตของคุณ
อาเมน
ชำระคุณอยู่ตลอดให้มีชีวิตอยู่ได้ วันนี้คุณมีชีวิตนิรันดร์อยู่ได้ เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อคุณ
เอเมน
แล้วเราจะเอาชีวิตแบบนี้ไปอยู่แบบพ่ายแพ้ต่อไปไหม อยู่แบบล้มเหลว พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อให้เราล้มเหลวต่อไปไหม
ไม่
คุณจะคิดยังไงถ้าสมมติคุณยอมตายเอารีดเลือดหยดสุดท้ายให้คนนั้นมีชีวิตอยู่ได้ แล้วมันออกไปปล้นฆ่าข่มขืนคนต่อ ฮะ เมื่อพระองค์ทรงเอาพระโลหิตของผู้มีชัยเหนือโลกให้กับคุณไว้หมดแล้ว คุณจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ใต้อำนาจของบาป อยู่ใต้อำนาจของความตาย อยู่ใต้อำนาจของนิสัยที่ไม่ดี อยู่ใต้อำนาจของความยากจน อยู่ใต้อำนาจของโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้พระโลหิตของผู้มีชัยเหนือโลกที่กำลังแผ่ซ่านอยู่ในชีวิตของคุณ ทำให้คุณมีชัยเหนือโลกเช่นเดียวกัน
อาเมน
เอเมน
เอเมน
คุณบังเกิดจากพระโลหิตของพระองค์แล้ว
เอเมน
คุณบังเกิดมาเป็นผู้มีชัยชนะแล้วและทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็
เอเมน